ก๋วยจับเจครับก๋วยจับเจ
สองคนมั้งนะ
มาได้ครับเที่ยงมาทานกันได้ก๋วยจับเจ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย confirm
นี่ขนมจีนจ้า
ขนมจีนจ้ะ
อร่อยอร่อยครับ
ขนมจีนเลยนะแกงเขียวเขียวหวานน้ำแกงน้ำยา
แกงเขียวหวานเจ
FC ไม่ต้องถ่ายมาตรงนี้นะกำลังกินอยู่
ถ่ายได้
คนชิมต้องถ่ายเมื่อไหร่ถ่ายเลย
น้ำยาเจ
ป้าแมวต้องยกถ้วยแล้วบอกว่าอร่อยมากค่ะ
อ่าใช่
ต้องยกถ้วยเวลากินแล้วต้องยกถ้วย
อร่อยไหมครับ
สองมือสองมือตักขึ้นมาด้วยตักขึ้นมาด้วยนี่ก๋วยจั๊บค่ะต้องโฆษณา
อร่อยมากจ้า
ขนมจีนแม่วันนาอยู่นู่นก๋วยจับอ่ะก๋วยจับแม่ประภาดอนโพนี่ครับ
ก๋วยจั๊บเส้นหมี่อยู่ทางนี้นะคะ
ขนมจีนแม่วันนา
แล้วขนมล่ะ
ขนมอยู่ด้านนู้นค่ะขายดีขายดี
ขนมแม่อะไร
ขนมแม่จูขนมแม่จู
เอาแกงหรือเอา
เนี่ยเนี่ยเชิญเนี่ยเนี่ย
ฟิววะแล้วตรงนั้น โอเค จากไหนบางสะพานใช่ป่ะ โอเค
เวียนเวียนเวียน
จับขนมจีนขนมรูดน้ำถัง
อะไร
มีตัวนั่งอยู่
เน้นขนมจีนกับไอ้นั่นอยู่
อย่างนี้ไหมยังไม่ถึงขนมใช่ไหม เดี๋ยวตักไม่ทันแล้วนะทีนี้
เออพอเวลาเรา ตักใส่แล้วก็เอาไปได้เลยไม่ใช่ว่าพอใส่แล้วเราตักไม่ได้
อ้าวใครกินก๋วยจั๊บไวๆอย่าหมดแล้ว
ยังยัง
ขู่เหลือเกิน
เขียวหวานน้ำยาจ้ะเขียวหวานนะคุณป้าเขียวหวานค่ะ น้ำยาเขียวหวานค่ะเขียวหวานเขียวหวานนะคะ
ร้อยๆอย่าหมดแล้ว
เขียวหวานน้ำยาคะ เขียวหวานค่ะ
ก๋วยจั๊บกินน่าจะหมดแล้ว
อ่าขนมจีนตัง ถ้วยมีไหม
เนี่ยถ้วยอยู่หยิบได้เลยก๋วยจั๊บหยิบได้เลยก๋วยจั๊บเส้นหมี่
ว้าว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  น้ำมันต์เลยพี่น้ำมันต์
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับอาหารอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อร่อยมากเลยครับ
เต็มที่เลยนะ เต็มที่เลยนะ เต็มที่เลย
เก้าอี้ครับ
ปล่อยปล่อยให้เมียก่อน กดลง กดลงและกดท้อง กดที่นั่ง นี่คือแต่เนี้ยมัน อาจารย์เยอะ ครูรู้เยอะ